จ้ะแม่
ก็แสดงความดีใจกับคุณพ่อสปอร์ตคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แม่นคักเนาะพ่อเนาะ พักงวดเดียวกับเขามาข่าวกลับมาข่าวอีกแล้ว ที่แรกมันจะงวดติดกว่าพ่อ
ให้มัน สามงวดมันก็
ครับ
มาเว้นงวดพวกนั้นอย่างละ
ครับงวดที่ผ่านมางวดนี้มาเข่าอีก
ค่ะ
ครับ
จากไหนพ่อบ่เสือกุมารบ่ครับบ่เสือลูกชายบ่ลูกชายมาย่ำ
เสียอยู่มั่นใจว่าสิได้บุญล่างเด้
ครับ
ว่าจะไดก็พ่อ
ใจในใจนะคิดว่าสิได้บุญล่างเด้
เริ่มจากอะไร
คิดว่าสิได้บุญล่างงวดนี้มันน่ะบ่
ค่ะ
ครับ
ได้เนาะ
ครับ
พ่อสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ทางเพจทางช่องนะคะ เจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ อยู่กับคุณพ่อสปอร์ต ได้ไปขายไอติมวันนี้เรียกออก
บ่ได้ไปยังว่า ได้ว่าอัน
ฮะ
บ่ไปบ่มื้อนี้บ่กูสิไปซื้อเลขกูสิท่าสวยๆค่อยสิไปซื้อแล้วสิท่าเอาเงินพร้อมเบิดดอก
โอ้ว่าสิถาเอาเงินหอมมันวะคือรอรุ่นเลยมื้อนี้เนาะ
เออ
ความมั่นใจนี่100%เนาะ
ความมั่นใจมันโอ้คันมาบอกคือจั่งบอกจั่งซี้นี่ถูกซุเที่ย
ให้เป็นยังไงพ่อ เออ ค่ะ ค่ะ โอ้
นี่ก่อนที่อันที่ผมงวด วังที่แล้วบอกว่า ให้ซื้อล่างเนาะผมบอกให้ซื้อล่างเนาะ 7887ให้ซื้อล่างซุมื้อนั้นค่อยซื้อบนผมบอกจั่งซี้
จ้ะ ค่ะ ค่ะ แมน อืมจ้ะ
แล้ววันนี้ก็สิบอกจั่งซั้นนี่ ธรรมดาสิบอกสามตัว
แต่พ่อบอกตรงเลยได้บางหันว่าให้ซื้อลาง
อันนี้มา ก็บอกให้ซื้อล่างอยู่เพราะว่ามาบอกสองตัว
พ่อบอกว่าจังใดก่อหัวบางหันพ่อบอกหนูว่าจะได
บอก ว่า7887นี่ให้ซื้อล่าง เพราะว่าคันมาบอกสองตัวมันเป็นล่างจั่งซี้นะ
ก็คือผีนี่มาบอกนี่ตัวเดียวคือ
ครับ มาบอกตัวเดียว มาบอกอัน คืนวันที่4บอกฮึ
จ้ะ
คืนที่วันที่4ล่ะบอกมาบอก
ค่ะ
8 8เป็นใหญ่แล้วก็7เป็นรองจังซี้นะ
ก็เลยให้หางเดียวเม็ดเดียวคือ
เลยให้หางเดียว มาคืนวันที่ 6อีกบอกมาบอกอีกเที่ยที่
87บ่พ่อ
ครับ
2นี่บอกว่า
จ้ะ
78มาบอกตัวกลับหั่นนะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
นั่นล่ะค่อยได้ว่ากลับเอาเด้อ
เทื่อแรกนั้นเทื่อแรกนั้น87
<laughs> บอก 87ตัวเดียว
ตัวเดียวเม็ดเดียว
ประมาณคืนที่6คืนที่7นี่ล่ะ
อืม ก็ให้มาบอกกลับ
ก็มาบอก 78
โอ้ยบอก78แต่พ่อนี่ฟันเลยว่าให้เป็น
<laughs> ล่าง
87ลางอย่างเดียว
ครับ คันเพิ่นมาบอกธรรมดาบอกคัน3ตัวผมสิซื้อจากบนรถ
แม่นบ่
ได้ยินแต่ว่าแม่ว่าลูกชายมาเสียงแว่นตาบ่ครับ
โอ้ดื้อหลาย
โอ้แม่นคักเนาะ
<laughs> ดื้อบ่ครับ
<laughs> ดื้อ
โอ
เป็นกุมารทองบ่พ่อ้
มันเป็นกุมารขี้หัวกะโหลก
ครับ
บางคนเขาเจ้าก็บ่อยากเชื่อเนาะไอ้คำว่าผีสางนางไม้บางคนสิบ่เชื่อ
คันว่าบ่มีมันก็ ห้วยลางเที่ยหลานมันก็ได้แล่นอยู่เด้ <laughs> มันมาหยอก
ครับเพิ่นเห็นเลยบ่ครับเพิ่นหยอกกัน
เพิ่นมาหยอกเพิ่นเฮ็ดให้เห็นตัวนะ
ครับ
ค่ะ
คือจังว่ากุมารมาย้ำอีกบ่แม่ว่า
อืม
87 ตัวเดียว
อืม
<laughs> บอกตัวเดียวเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
มือก่อนมือสุดท้ายเลยแม่นบ่
ฮะ
ใกล้ๆมือเลยแม่นบ่เพิ่นมาย้ำอีกอะ
มื้อวันที่ประมาณที่6หรือที่7น่ะที่มาย้ำอีกหั่น
อ๋อครับ
ช่วงกลางๆเนาะพ่อเนาะที่เฮามาถ่ายคลิปเนาะ
ครับ ครับ
เฮามาถ่ายคลิปมื้อนั่นแหละคือเพิ่นบอกคืนก่อนหันเนาะ
ครับ
ที่เฮามาเพราะว่าเฮามาเป็นคืนที่สองพ่อบอกนั่นเนาะจำได้แม่นบ่ค่ะ
บอก ประมาณคืนที่ 2หั่นล่ะ
อืม
จ้ะ มือนั่นมาว่าสิสามพ่อพลาดพ่ออีกรอบหนึ่งพอดีว่าฝนก็ไล่เลยกลับ <laughs> ว่าสิย้ำ
กษัตริย์ FC เบิ่งจะโชคดีหลายอยู่ท่า
เออ บ่แม่นอยากให้ย้ำตัวเลขเนาะเพราะว่าย่านเพิ่นลืมสินะความหมาย
มื้อนั้นครับ ครับ ฝนลิ่นฝนจะตกครับมื้อนั้นก็เลย
ค่ะ
ได้ผ่าน
ฝนเป็นตาย้านอีหลีล่ะมื้อนั้น
ครับแม่นอยู่ครับมืดตึ๊บมาเลย
แม่น ก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์อีพ่อนะคะ แต่ว่าถ้าผู้ใดได้เบิ่งในคลิปก็คอมเมนต์มาแหน่เด้อพี่น้องนะคะ ว่าผู้ใดได้เบิ่งแหน่นะคะ บางคนก็เชื่อบางคนก็บ่เชื่อบางคนก็อาจจะได้ดู หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้ดูเนาะพ่อเนาะ
มันแม่นอยู่
ค่ะ
มันก็เป็นที่ล่ะถ้ามาเขียนให้ เขียนให้แฮ่งสัตว์
อืม
แม่นบ่ครับแฮงเป๊ะเลยแม่น
อืม
คันเขียนให้ส่วนมากเขียนเด้
บ่ครับ ครับ
อืมที่ได้เงินนี่คือเขียนมันบ่ส่วนมาก
บอกนี่สิส่วนน่ะ เขียนนี่แน่นอนเลย
ครับ
อืม
มันสิเป็นซั่นมึงแต่เอาฟัง คือเว้าให้ฟังไปนอนอยู่พุ่นแฮ่งบอกดู
อืมเพิ่นมาบอก
มันมีทั้ง
มองนั่นบ่พ่อ
นั่นน่ะหม้องนอนหม้องมันเป็นเถียงนาน้อยแต่กี้อยู่พุ่น
อ๋อจ้าจ้าจ้ามาใกล้กกกฐินนี่บ่
ครับ
มันเป็นวังบ่ครับเนี่ยเป็นบ่อน้ำซึม
ก็ยังว่าผมว่าไปก้นบ่อน้ำอยู่หั่นก้นลงไปแล้วบัดนี้
อืม
น้ำไหลลงมันบ่เต็มบัดนี้
อ
ครับ
จังว่าได้ไปก้นเบิ่งมันเป็นรูลงไปเห็นว่าย้านนี่จะว่าได้เซาก้นย้านมันหลุบลงไปน่ะ
ืม ก็คือว่าเป็นแต่อยากคืออันนั้นเถอะเนาะอยากคืองูพญานาค
บัดนี้ถามเขาเจ้าเขาเจ้าว่ามีต้นไม้ใหญ่อยู่นี้
อ๋อต้นไม้ใหญ่มันก็
ผู้เฒ่าเก่า
ถ้าตามความเชื่อเนี่ยมันจะเป็นลักษณะว่าถ้าแบบต้นไม้ใหญ่มันจะมีผีสางนางไม้อย่างไปสิงบ่ค่ะ
สิแม่น แล้วบัดนี้อันยามฝันหั่นน่ะ
อืม
บ่แม่นฝันดอกตี 5สิลุกมาให้ไอติมนอนเมบเล่นอยู่นี่
ค่ะ
เว้ากันจ้อแจ้จ้อแจ้มา ฮอดหม้องหั่น
หึ
สิมิด
ผู้ใดเว้ากันจอแจจอแจมา
ครับ
เสียงผู้หญิงเสียงหยังนี่เว้ากันมาคุย
ผี
โอ้
กันมา
เว้ากันบ่
เพิ่นโซกันมา
โซกันมานี่
<laughs> ครับ
ให้ว่าบ่แม่นฝันเด้
อืม
คำว่าฝันเฮาบัดลุกแล้วนอนเมียบนอนเมียบสิเฮ็ดไอติมนะว่ามันเดือกอยู่กันนอนเมียบเล่นอยู่
ค่ะ
หั่นล่ะสิมาซั่นล่ะ
เป็นแนวนั้นบ่พ่อ คล้ายๆกับ บ่ได้หลับแต่ว่ามาเห็นให้อันนี้เลยเนาะ
มาได้ยินแต่ว่าบ่เห็นเด้บ่เห็นโต
อืมมาให้ได้ยินเลย
อันนี้บ่เห็นโต มาให้ได้ยินบ่ให้ได้ยินโลด
ค่ะ อ่ะพี่น้องนะคะกะ
เคยเลี้ยงเพิ่นอยู่บ่พ่อ
คือ
เคยเลี้ยงเพิ่นบ่อันที่หมองบ่อน่ะหมองเจ้าที่เพิ่น
โอ้ยไปจุดธูปบอกว่าสิเลี้ยงถูกฤดูว่าสิเลี้ยงเนาะ
ครับ
จุดธูปบอกว่าให้อยากได้หยังให้มาบอกโอ้ยตั้งว่าหลายงวดบ่มาบอก
โอ
ครับ โอ้
แสดง
้
แสดงว่าเพิ่นบ่ให้เฮ็ด
เพิ่นว่าบ่ให้เฮ็ด
ครับ
ให้ซื่อๆบ่เอาขึ้น
ให้ซื่อๆบ่
เนาะ
โอ้เพิ่นเมตตาอย่างเดียวอันนี้เพิ่นบ่อยากได้หยัง
อืม
อืม
บ่ขอหยังเฮา
ครับเพิ่นจะบ่ขอ
มีแต่ ยามสิบอกก็มาบอกโลด
ครับ
อืมที่บอกมาบอกเลยแมันบ่
ครับ
แสดงว่าใส่ขนมมาให้ลูกชายอย่างเดียว
อันลูก ให้แต่ลูกชายนี่ล่ะ
<laughs> ครับ
ขี้ดื้อใหญ่นี่
ให้แต่อันนี้คือน้องกุมารเนาะ
<laughs>
น้องกุมารนี่
ที่บอกไอ้87นี่น้องกุมารบ่
ครับ น้องกุมารนี่ล่ะ
เพิ่นมาย้ำอีก
พอดีเพิ่นได้
ครับ
กินของหวานเพิ่นได้บอก
<laughs> เพิ่นมาย้ำให้
ครับ
สรุปแล้วเจ้าที่มาบอกก่อน นั่นอยู่บ่พ่อ
สิเป็นเจ้าที่บ่เสียงผู้ใหญ่เด้บ่แม่นเสียงเด็กน้อย
เพราะว่ามันมีสอง
ครับ
เทือเด้พอเว้าสองเทือ
สองเที่ย
แม่นครับพ่อก็ว่าเออเป็นเสียงผู้ใหญ่เป็นอันนั้นคุยกันมาเป็นเสียง
สองเที่ย
แสดงว่า
ไม่ยิ่ง
แสดง
เสียงบ่อันนี้เสียงผู้ชายหันมา
โอ้เสียงผู้ชายเนาะครับเนาะ
ที่แรกนั้น87นั่นผู้ชาย
87นั่นผู้ชายล่ะ
พ่อบอกก็สิเป็นทางนั้นเนาะเจ้าที่ทางนั้นเนาะ
ที่มันเป็นทั้งนั้นทั้งอันนี้ก็บ่จักเพราะว่า
อืม
เพิ่นนี่ก็เคยบอกดูอยู่คือกัน
ก็สิเป็นแบบว่าเจ้าที่นี่แหละแต่ยินแต่เสียง
สงสัยว่าเจ้าที่จังคือกัน
แต่ว่าน้องกุมารก็มาบอกอีก78อีก
บอก78บัดนี้
ก็คือ สรุปว่าเจ้าที่น่ะเพิ่นบอก ตัวใดก็พ่อ
87
บัดนี้น้องกุมารบอกอีก
บอกวันที่ประมาณวันที่7ที่ใดนี่แหละประมาณเพิ่นมาบอกอีกบอกว่า78
โอ้แสดงว่าทั้งเจ้าที่ทั้งน้องกุมารนี่เพิ่นเหยียบตัวเลขให้พ่อแล้ว แต่พ่อก็บ่ยังบ่มักพ่อว่ามื้อนั้น
มักอยู่มั่นใจอยู่มั่นใจว่าสิได้บนล่างซั่นเดะก็สิเป็น
ฮะ โอ้ มักอยู่แต่ว่าคิดว่าบ่แม่นบนล่างอย่างเดียว87นี่
เออ
อ๋อ
คือว่าล่างอย่างเดียวบัดนี้ซุมนั้นไปเน้นบนเด้ซุมหมู่นั่น
อ๋อบ่เอากะสิบ่กลับซั่นบ่
ฮะ
กะสิบ่ไปกลับซั่นบ่ ฮะ
ฟังแต่ว่าสิไปเอา87นี่
ฮะไป
300คูณ100จังซี้เด้
ครับ
บ่
ผัดคิดคือบ่ทัน
นี่
ว่าสิเอาล่างอยู่แล้ว
ครับ
จั่งใด๋ค่อยไปว่าบนเอา300โอ้ย
<laughs> 100คูณ3จะได้300เนาะพ่อเนาะ
เออ
หลงสาวบ่หลง
ว่ากลับคำ
ครับ
ไอ้พ่อก็เน้นให้ FC ได้มื้อนั้นว่าให้เอาล้าง
เออก็บอกว่าให้เอาล่างนะมื้อนั้น
แม่นอยู่ครับ 635น่าจะเป็นบนพอกระบอกยำอยู่
แม่น แม่นพี่น้องอะจังใดกะถือว่าเจ้าที่เพิ่นให้นะคะ เจ้าที่ให้87น้องกุมารให้78เพิ่นเหยียบทั้งสองผีสองตนนี่คือเหยียบเลขให้อีพ่อแล้ว <laughs> เนาะพ่อเนาะ
เจ้าของมันเป็นนำดวงจั่งใดบุ
ครับ
แต่ขนาดไปซื้อคักยังเว้าผิดอยู่
กะยังมีกำไรอยู่หรอกพ่อว่าต้องเสียใจ
ก็มีได้กำไรแหน่อยู่
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ยังมีกำไรอยู่นะครับ
โอ้ย
ถ้าซื้อบ่ผิดแต่หลายๆ
เนาะ เออ
พ่อถาม FC แน่พ่อ FC ถือว่าถามเบิ่งกันดู
ครับถูกบ่น้อเป็นจั่งใดน้อหมานบ่น้อ
ถาม FC เบิ่งกันดูพ่อผู้ใดได้เบิ่งแน่
เออ ได้น้อยได้หลายก็ค่อยไปเนาะเราเนาะ งวดหน้าค่อยว่ากันใหม่คันหาเพิ่นมาบอกอีกบ่แพงดอกบ่แพงจักเที่ย
เว้า นั่น พ่อเว้าให้ฟัง
คุณพ่อใจดี
เออบ่ได้แพงจักเที่ยดอก
ค่ะพี่น้อง
ครับ
จ้าพ่อ กะเธอ FC เพิ่นอยากติดตามเนาะพ่อเนาะคันไผบ่ชอบกับบ่ว่าแต่ว่าถ้าผู้ชอบก็เขามาฟังเบิ่ง
ครับ ครับ
คุณพ่อสปอร์ตเป็นไหนะครับ
ว่า อีพ่อเพิ่นเว้าเพิ่นเล่านี่พี่น้อง
87653
ชอบหรือว่ามักน้ำบอ ที่เพิ่นบอกงวดที่ผ่านมาก็ถือว่า87ให้ตรงๆแล้วนะคะ แต่ว่าผีน้องกุมารนี่บอกให้กลับ มันก็เลยจะเป็นไปกลับบนล่างนะคะ FC
โอ้แสดงว่า
ก็ถือว่าเข้านะคะ
น้องกุมารนะให้ 78ป่ะครับ
น้องก็มาสิ78
อ๋อ
เอาพ่อหันโชว์มานะจ๊ะ
ตาเจ้าที่เพิ่นบอกให้ 87
อันนี้คือจะเป็นเลขเดิมนะคะ ที่เจ๊ตังลงให้คุณพ่อนะคะ FC
คันแต่ว่าคันมัน FC ซุมมันซุมเคยเล่นนำนี่คันเขาเห็นนี่
ครับ
เขาสิถูกหลาย
ครับ
เขาถูกหลาย
เจ้าบ่บอกเขาเบิ่งแน่
เพราะว่า
สายนี่
แม่นเพราะว่าเพิ่นมั่นใจ
ฮะ
เออ
พ่อบ่บอกเขาเบิ่งในช่อง
เพิ่นมั่นใจอยู่ครับ
แต่ว่าคันเขาเห็นในช่องนี่เขาสิถูกหลาย
ว่า
ครับ
เพราะว่าเขานำเลขผมหมดทุกคนอยู่เดะ
คือว่าพ่อนี่มี FC ก่อนที่เฮาสิมาไทยเนี่ยคือหลายอยู่แล้ว
มันหลายอยู่แล้ว <laughs> เออ
FC ที่เพิ่นไปขายไอติมนี่ ผู้ใดก็รอติดตามเลขพ่อแม่นบ่
ครับ
แม่นบ่
กะมารอติดตามนะครับเนาะเดี๋ยวมารอติดตามนะครับ
วันนี้
ความฝันนะครับ
แต่ว่าพ่อบ่ทันได้ไปขายไอติมพ่อก็เลยบ่รู้ว่ามันไผถึกแน่แม่นบ่
หลายมื้อแล้วยังบ่ได้ขายไอติมเลยพูด
โอ้
เมื่อนั้นกระทึกเมาไปจุดเดียว
ครับ
ค่ะ เอาคันซั่นกะ งวดนี้จะได้พ่อให้ FC ว่าจังไดเอ้า เป็นตาได้อีกนำบ่
ครับก็แล้วแต่บุญญาบารมีเราล่ะครับคันเพิ่นมาบอกก็บ่แพง
ครับ
ค่ะ
เรา
ส่วนมากเขาจะมาบอกตองวดเลยเป็นบ่พอได้ยินเขาบอกจั่งซั้นเดะ
ลางมื้อมัน เนี่ยมื้อแลงนี่เอาเลยเนี่ย
ครับ
อืม
แต่ว่าธรรมดามันสิเป็นจั่งซั้น
ครับ
มันสิเป็นคือเก่าบ่
ครับถ้าลองเบิ่งเนาะพ่อเนาะถ้าฟังเบิ่งนะครับเพื่อเจาที่เจ้าทาง
เออ ฟังเบิ่ง้
หรือว่าน้องกุมารอาจจะมาบอกตอนแรกนะครับเพราะว่า
ธรรมดาเจ้ามือซุมผมเคยซื้อนำหั้นเขาสิรู้จักเลยว่า
ครับ
ตื่นเช้าขึ้นมาผมสิไป
พ่อจะไปต่อเลย
ต่อเลย สิเป็นจั่งซั้นแต่เก่า
<laughs> ครับ
ถ้าเกิดว่าพ่อฝันปุ๊บพ่อสิไปบอกกับเจ้ามือไว้เลยคันว่าได้ตัวนี้พ่อสิบอกให้เขาล็อกตัวนี้ไว้ให้พ่อบอก
ให้เขาล็อกไว้ให้เลย
อืม
สิเฮ็ดจั่งซั้น
จะสื่อก่อนเลย
อืม
ครับ อ่ะถ้ารอติดตามนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะรอติดตามนะครับเพื่อพอฝัน
FC นะคะพิมพ์รอนะคะท่านผู้ชม
เป็นใดก็บ่แพงดอก
ครับ
จ้ะ
ปันกันหมดซุคนได้ให้ได้นำกัน
ครับ
ค่ะ
อ่ะ FC ผู้ใดโชคดีนะครับ อยากจะซื้อขนมมาให้น้องกุมารนะครับกระทักทายทางแอดมินมาได้ด้วยครับเดี๋ยวผมจะมามอบให้กับทางคุณพ่อสปอร์ตและคุณแม่นะครับเป็นซื้อขนมซื้อน้ำแดงมาถวายให้กับน้องกุมารนะครับน้องกุมารเพิ่นก็ให้โชคนะครับพร้อมเจ้าที่เจ้าทางนะครับ แต่ว่าเจ้าที่ของคุณพ่อเพิ่นว่าบ่อยากขอหยัง
เจ้าที่นี่บ่ขอ
เจ้าที่บ่ขอดอกพี่น้องแต่ว่าถ้าผู้ใดที่โชคดีมีโชคลาภถ้าใครอยากมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่คุณพ่อเพิ่นแบ่งปันให้นะคะก็ทักทายแอดมินมาเนาะ
ครับ
เพราะว่าอาจจะได้ดูหรือไม่ได้ดูค่อยคอมเมนต์มานะคะถ้าใครได้ดูค่อย ทักหรือว่าอะไรมานะคะก็ ดีใจกับคนที่ถูกคนที่ไม่ถูกรอในงวดต่อไปเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
<laughs> พ่อขอบคุณหลายๆจ้า
ครับ
คนยังบ่โชคดีก็อย่าเพิ่งท้อแท้เนาะพ่อเนาะให้สู้ต่อไปเด้อครับ เด้อ ชีวิต มีไว้ ชีวิตต้องเดินต่อไปนะครับ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับ งวดนี้บ่โชคดี งวดหน้าก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
ครับ มันสิเป็นนำดวงเราบ่คันยามเขามาเขาเป็นตาหน่ายอีหลี
ครับ ครับ
จนว่าคนว่าตั๋วเนาะว่าสิออกมาว่าถูก
ศึกเทื่อละ4-5งวดติดต่อกัน
มันถูกมายาวๆเป็น4-5งวดเป็น9 งวด10งวดผมก็ถูกเดะ
ครับ ครับ
แต่ว่าผมก็จะซื้อเลขจั่งซี้แหล้วมันบ่ถูกหลายดอก
ครับ
มันบางเทื่อมันเวลาเฮาสิซื้อแล้วมันบางเทื่อมันเฟไปอัตโนมัติเด้เนาะพ่อเนาะว่าสิซื้อ300มันก็เป็น 100อะ
<chuckles> เห็นบ่เนี่ย ขนาดตั้งใจไว้คักไปเอาบน <laughs>
มันลูกซ่าหยอกก่อน
แกล้งพ่ออีกแล้ว
ลูกชายแกล้งพ่ออีกว่าเนี่ย
พ่อถือ
อ่ะก็รอติดตามนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อสปอร์ตนะครับ
ว่ามันบ่ได้นับเด้
เดี๋ยวจะมาตามให้ด้วยครับเด้อกดติดตามไว้นะครับ
มันรุดงวดนี้แหละงวดนี้
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณสายบุญทุกท่านนะครับอ่ะรวมทำบุญน้ำกันด้วยครับเด้อทำบุญเพื่อหนุนดวงนะครับ
งวดนี้เนาะ เพิ่นก็บอกมาบอก
สำหรับคลิปนี้นะครับ
อัน
แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ
ตัวเก่าเจ็ดตัว ตัวเดียวโคโล
ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสวัสดีครับ
บอกให้ซื้อล่างเพราะมันบอกเลขสองตัว